สวัสดีครับ พบกับช่อง beambist นะครับ วันนี้ เราก็จะมาพูดถึง เรื่องนะครับ การ หาเงิน Affiliate Shopee จากกับ YouTube เนี่ย มันจะดีอย่างไรเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือถ้า หาเงินเนาะจาก Affiliate YouTube เนี่ยมันจะดีหรือเปล่า นะครับ Affiliate กับ Shopee นะมันจะดีกันอย่างไรนะมันจะเชื่อมโยงกันยังไง มันจะเชื่อมโยงกันอย่างไรนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งในการเชื่อมโยงนะคือมันก็ต้องมีบัญชี Shopee นะบัญชี Shopee Affiliate นะครับ มันก็ต้องสมัครกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ถ้าสมมุติ เอ่อบีมเองนะบีมขายไอ้พวกโทรศัพท์พวกเนี้ยเช่นพวก Redmi นะครับ หรือว่า โทรศัพท์รุ่น Honor นะครับถ้าขายไอ้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับ เป็น ไมโครโฟนนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เวลาเวลาบีมเองเนี่ยเคาะมันก็จะได้ยินไปถึงที่หน้ากล้องตรงนี้เลยนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องจะให้ดูนะ มันจะมีมันต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็น Type C นะครับ เอาไว้ต่อโทรศัพท์นะ มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้า ใครที่มีโทรศัพท์ที่ไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และ สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ผลิตใหม่นะครับ เหมือน สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า เลยนะ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะมีโทรศัพท์ที่ไม่มีคำว่า Type C ตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้ว ทีนี้ นะ ทีนี้ถ้าสมมุติมีโทรศัพท์ที่ไม่มีคำว่าไมค์ Type C นะ ไมค์ไร้สายไม่มีทำไงนะ คือบีมนี่ก็ ทำการ แปะลิงก์ไว้ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออแปะตรงคลิปนะ แปะตรงหน้าคลิปดูผลิตภัณฑ์นะ มันจะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์เลยนะ เพียงแค่คุณกดเข้าไปแล้วคุณก็ซื้อสินค้านะ ทีนี้ใครได้เงินนะครับ บีมเองก็ได้เงิน มันก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ จะได้เงินเข้าบัญชีอะไร เข้าบัญชีธนาคารของเรานะ คือ ถ้าเป็นไอ้พวก Affiliate YouTube นะครับ มันจะเชื่อมโยงนะครับ ถ้าซื้อไปสามชิ้นมันก็จะได้เงินมาก แต่มันจะตีเป็นดอลลงดอลลาร์ให้นะ โอเคไหมหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์ไงนะ เพียงแค่คุณกดที่คำว่าผลิตภัณฑ์ทีนี้คุณก็สามารถซื้อ ของได้เลยนะ แล้วเงินที่คุณชำระ คุณก็ชำระเก็บเงินปลายทางนะ ห้ามโอน ห้ามเก็บ ห้ามโอน ห้ามจ่ายผ่าน wallet Shopee Pay ไม่ได้นะ ถ้าโอนผ่าน เขาเรียกว่า Shopee Pay หรือโอนผ่านธนาคารเนี่ย Mobile Banking มันไม่ได้นะครับ มันก็ต้อง เขาบอกให้เราอ่ะ ทำการ ชำระด้วยเงินสดเท่านั้น เพราะว่าทางร้านค้าเขาเนี่ย จะได้ เงินแล้วก็ทาง YouTube ที่เราทำเนี่ยเราอาจจะได้เงิน YouTube มันโอนมาจากไหนนะครับ YouTube เนี่ย มันโอนมาผ่านบัญชีธนาคารนะบัญชีธนาคารที่เราทำการผูกไว้นะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่ะ บัญชีธนาคารที่เราผูกกับ Google AdSense ไว้เนี่ยถ้าใครเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์เจ้าแรกๆเลยนะทุกคนเออเจ้าแรกๆเนี่ย มันจะ มีใหม่ นะครับแต่ถ้าอยากได้ผู้ติดตามเยอะนะเหมือนบีมเลยบีมก็อยากได้ผู้ติดตามเยอะนะเนี่ยห้าพันนะครับให้ครบ ห้าพัน กว่าก่อนถึงจะสามารถเปิด Affiliate YouTube ได้นะการหาเงิน Affiliate YouTube นะ Shopee กับ lazada เนี่ยดีป่ะเออคิดว่าดีไหมอันไหนดีกว่ากันนะอันนี้ก็คือ Shopee น่าจะดีนะถ้าเป็น lazada เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ lazada Affiliate เนี่ยมันจะหาเงินยากแล้วก็ต้องเอาไปแชร์นู่นแชร์นี่เนี่ยแชร์ตามลงเฟซลงโซเชียลลง YouTube ลง TikTok มันก็จะยุ่งยากนะคือแบบนี้เราไม่เอานะเราจะหาเงินแค่ Shopee นะเพียงคุณเนี่ยมีแค่แอปเดียวเท่านั้นคุณก็สามารถหาเงินเข้า บัญชี ธนาคารได้แล้วนะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเอาไปผูกกับ Google AdSense ก่อนนะเอาบัญชีธนาคารก็ได้ไปผูกกับ Google AdSense แล้วทีนี้มันก็จะได้เงินกลับมาเงินก็จะเพิ่มขึ้นเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับเป็น Affiliate YouTube นะครับแล้วทีนี้ ถ้า Affiliate YouTube เนี่ยเขาจะโอนเงินมาตรงไหนนะคือเขาเนี่ย จะโอนเงินมาที่บัญชีธนาคารเราที่เรา มียอดถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยกว่าดอลลาร์นะครับคุณก็จะสามารถโอนคุณก็จะสามารถได้เงินประมาณ สามพัน หรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถ้าคุณได้มากนะครับคุณก็ได้มากอันนี้ผมก็ได้มากแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเค นะครับ ก็ถ้าคุณได้เยอะนะครับคุณก็มีเงินเยอะนะถ้าคุณได้น้อยก็มีเงินน้อยนะคือบีมเนี่ยจะตั้งใจหาเงินจาก Affiliate ให้มันได้เยอะๆมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยเนาะอ่ะโอเค นะครับถ้าเกิดหาเงิน Affiliate นี่ ได้เท่าไหร่นะก็คือ ก็ตีไปเลยนะก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์กว่าๆก็ประมาณสามสิบสองหรือว่าสามสิบสาม นะครับถ้าเป็นสองดอลลาร์ก็ตีไปประมาณประมาณหกสิบแปดบาทนะครับตีไปร้อยดอลลาร์นะถ้าตีตีไปเก้าสิบเก้าดอลลาร์ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับถ้า สิบดอลลาร์ก็ประมาณสามร้อยบาทก็ตีเงินไป นะทีนี้คุณก็จะได้เงินเข้าบัญชีที่ YouTube เขาจะโอนประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์มันจะเข้าที่บัญชีธนาคารเราที่เราผูกไว้นะครับเพราะว่า บางคนถามว่าแล้วบัญชีธนาคารใช้อันไหนรับนะคือใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะ อันนี้บีมแนะนำว่าให้ใช้เป็นบัญชีธนาคาร ที ที บี ดีกว่าทหารไทยเนี่ย ที ที บี ทหารไทยธนชาตินะเพราะว่ามันหักสามร้อยน้อยมากนะถ้าใช้ธนาคารอื่นเนี่ยมันจะหักเยอะแนะนำว่าให้ใช้บัญชี ที ที บี นะครับ ที ที บี มันจะหักน้อยนะครับใช้บัญชีนี้เลยนะบัญชีนี้ไม่โดนหักนะครับถ้าเป็นสองธนาคารเนี้ยจะเป็น กรุงธนาคารกรุงเทพธนาคาร ทหารไทยนะมันจะได้เยอะนะเพราะว่ามันจะหักน้อยมาก นะครับหักน้อยกว่าสามร้อยนะบางทีธนาคารหักตั้งหกร้อยมันก็ไม่ใช่แล้วนะเออ บางธนาคารเนี่ยธนาคารอื่นเช่นธนาคารกสิกร กรุงไทยไทยพาณิชย์หรือว่าออมสินแล้วก็หรือว่ากรุงศรี นะครับใช้บัญชีธนาคารนี้เลยกรุงเทพกับ ที ที บี นะเป็นธนาคารที่ เขาเนี่ยหักน้อยมากมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเค นะครับก็ สรุปว่าที่บีมเล่าไปก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะ ก็ คือ เราจะสามารถรับเงินได้นะรับเงินได้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้แต่ Affiliate ก็ต้องทำนะครับแต่บางคนถามว่าต้องมียอดครบเท่าไหร่นะมียอดผู้ติดตามครบเท่าไหร่ก็ ประมาณ ห้าพัน ผู้ติดตามขึ้นไปนะ ห้าพัน ผู้ติดตาม แล้วก็ ทำคลิป YouTube ลงเรื่อยๆผู้ติดตามมันก็จะถึงเองนะครับคุณมีผู้ติดตามแค่ ประมาณ ห้าพัน นะเมื่อก่อนเขากำหนดไว้ว่า หมื่นหนึ่งนะคือถ้า สมมุติคุณเนี่ย มียอดผู้ติดตามไม่ถึงหมื่นนะครับคุณก็สามารถมีผู้ติดตามเท่าไหร่ก็ได้นะ ห้าพัน นะครับคุณก็สามารถเปิด Affiliate ได้แล้วนะเมื่อก่อนมันบังคับให้ มันหนึ่งหมื่นใช่ไหมเออหนึ่งหมื่นผู้ติดตามใน YouTube อ่ะ มันก็ เยอะไปนะคือ ห้าพัน เนี่ยก็ถือว่ามันเยอะอันนี้มันน้อย ถ้าคุณอยากมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คุณก็สามารถทำได้เลยนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ อ่ะช่องบีมบิทให้ด้วยนะครับช่องบีมเองนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย